สวัสดีทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโตโยต้านำ Tacoma ในตำนานมาปรับปรุงให้หรูหราเต็มรูปแบบคุณจะได้รับสิ่งนี้ Toyota Tacoma Capstone ใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่เป็นรถระดับพรีเมียมที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและเน้นความสะดวกสบายที่พร้อมจะแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง GMC Sierra Denali และ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Limited วันนี้เราจะมาเจาะลึกการออกแบบคุณสมบัติประสิทธิภาพ และว่าคุ้มกับราคาที่ต้องจ่ายหรือไม่มาเริ่มกันเลย Tacoma Capstone ปี สองพันยี่สิบหก นำสูตรรถบรรทุกขนาดกลางที่ทนทานของโตโยต้ามาประดับด้วยสไตล์ที่หรูหราด้านหน้ามีกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมรายละเอียดตาข่ายที่ซับซ้อนหรูหราสุดๆ ไฟเลดมาตรฐานรวมถึงไฟวิ่งกลางวันอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้รถดูหรูหราและลองดูล้ออัลลอยขัดเงาขนาด ยี่สิบสอง นิ้วขนาดใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนใน Tacoma ที่ด้านหลังคุณจะมีประตูท้ายแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าไฟส่องกระบะท้ายแบบเลดและตัวเลือกประตูท้ายแบบแฮนด์ฟรีนอกจากนี้ Capstone ยังมาพร้อมกับแผ่นรองพื้นกระบะท้ายและฝาปิดกระบะท้ายแบบมาตรฐานทำให้ใช้งานได้จริงและมีสไตล์แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงคืออะไรเรามาลองนั่งภายในรถ กันดีกว่าหากคุณคิดว่า Tacoma เป็นเพียงรถใช้งาน Capstone จะทำให้คุณเปลี่ยนใจห้องโดยสารหุ้มด้วยหนังเซมิอะนิลีนคุณภาพพรีเมียมพร้อมเบาะนั่งด้านหน้าแบบปรับความอุ่นและระบายอากาศและยังมีฟังก์ชันนวดสำหรับคนขับอีกด้วยแผงไม้แบบรูพรุนจริงและรายละเอียดโลหะให้ความรู้สึกเหมือนรถ Lexus เทคโนโลยีนี้เป็นอีกระดับคุณมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วที่ใช้ระบบข้อมูลความบันเทิงล่าสุดของ Toyota พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิตัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วจอแสดงผลบนกระจกหน้าและระบบเสียง เจ บี แอล สิบสอง ลำโพงระดับพรีเมียมทำให้ทุกการขับขี่รู้สึกเหมือนเป็นประสบการณ์ชั้นหนึ่งแม้แต่เบาะหลังก็หรูหรากว้างขวางปรับเอนได้และมีระบบปรับอากาศและเป็นครั้งแรกใน Tacoma ที่คุณสามารถมีซันรูฟแบบพาโนรามาซึ่งจะทำให้ห้องโดยสารสว่างใสด้วยแสงธรรมชาติโซลูชันการจัดเก็บของมีมากมายรวมถึงช่องเก็บของใต้เบาะและคอนโซลกลางที่ล็อกได้ใต้ฝากระโปรง Capstone มาพร้อมเครื่องยนต์ Tacoma ที่ทรงพลังที่สุดของโตโยต้าซึ่งเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด วี หก สามจุดสี่ ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังประมาณ สี่ร้อย แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ ปอนด์ฟุตจับคู่กับเก นี่อัตโนมัติ สิบ สปีดและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงทำให้รถคันนี้เป็นรถที่ทรงพลังทั้งบนถนนและออฟโรดการขับขี่นุ่มนวลอย่างน่าประหลาดใจด้วยโช้คอัพแบบปรับได้และเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสนิททอลากจูงได้สูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย ปอนด์น้ำหนักบรรทุก มากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปอนด์และด้วยโหมดการขับขี่หลายโหมดรวมถึงการตั้งค่า Luxury Comfort เฉพาะทำให้สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประณีตได้อย่างลงตัวอย่าคิดว่าความหรูหราหมายถึงความนุ่มนวล Capstone ยังคงมีสมรรถนะออฟโรดที่ยอดเยี่ยมด้วยระบบควบคุมการคลาน Differential Lock ด้านหลังและแผ่นกันกระแทกมีประสิทธิภาพเทียบเท่า ที อาร์ ดี Pro เพียงแต่มีเบาะรองนั่งที่มากขึ้น ตอนนี้เรามาพูดถึงราคากันดีกว่า Tacoma Capstone ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงกว่า Tacoma รุ่นมาตรฐานมาก แต่คุณจะได้รับคุณสมบัติระดับ Lexus ในแพ็กเกจที่ทนทาน เมื่อเทียบกับรถบรรทุกหรูขนาดปกติแล้ว Tacoma Capstone มีขนาดเล็กกว่าแต่คล่องตัวกว่าพร้อมความสามารถในการขับขี่ออฟโรดที่ดีกว่าหากคุณต้องการรถขับประจำวันระดับพรีเมียมที่ยังคงรับมือกับการผจญภัยได้นี่อาจะเอ